สวัสดีครับทุกคนครับผมมิลาไฟทุกท่านนะครับวันนี้พบกับแอสซัมเดมิเช่นเคยนะฮะเอาละครับผมวันนี้มาพบกับเกม Lucky Pico นั่นเองนะฮะ หรือว่าอ่านปักกี้ปิกอะไรสักอย่างเนี่ยปิกกี้เหรอไม่รู้ปิโกแล้วกันนะ เอาละครับมา ผมมีงบอยู่ที่200 บาทนะ ผมจะใส่ไปที่4 บาทแล้วกันนะ bet ประจำผมนะครับผม ก็เป็นเกมมาใหม่นะที่ผมว่า กำไรค่อนข้างจะดีเลยถ้ามันเกิดว่าติด Y แล้วก็ เชื่อมกันเป็น combo เนี่ย ผมว่ากำไรมาแน่นอนครับเพราะว่าเกมที่ไหนเกมไหนที่มีคูณเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันปั้นได้สูงครับผม มาครับผม แล้วยิ่งมีตัว Y ที่จ่ายแพงขนาดนี้แล้วเนี่ย ผมว่าปั้นไม่ยากครับผมสำหรับเกมนี้นะทำมาได้ดีเลยฮะ สำหรับส่วนตัวนะผมว่าโอเคนะครับ แต่ไม่โอเคตรงที่มึงจะเกลือนี่แหละไอเวน ก็คลิปที่แล้วที่ผมลงไปในช่อง9เฮงก็นั่นแหละฮะ ก็คือไม่ต้องตกใจนะผมบางทีก็สลับบ้างนะแต่ก็จะลงทุกช่องนั่นแหละฮะ ไปครับผม แต่คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นการซื้อ feature อย่างเดียวเลยไงไม่ได้มาอธิบายนะว่ามีอะไรแบบเป็นยังไงบ้างนะ ก็คลิปนี้มาอธิบายกันสักนิดนึง ชิวๆนะฮะ จริงๆ โหนี่ก็รอนะ แต่ scatter เกมนี้จะยากหน่อยนิดนึงนะครับผมมันต้องได้4ตัวนะเพื่อนๆ แต่ว่ามีสิทธิ์ combo แตกนอกก็มีเหมือนกันนะครับผม scatter ครับผมได้ไหม นี่ไง คือมันจะยากนิดนึงตรง scatter นี่แหละมันต้องได้4ตัวนะครับ เนี่ยฮะแต่ข้อดีของมันคือการ ที่มี Y แล้วก็การคูณนั่นเองนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ scatter ไหม สวย แต่ผมบอกเลยว่า เกมนี้ถ้าเขา scatter เนี่ยมีลุ้นครับผม มีลุ้นแตกหนักได้นะ ถ้า Y มารัวๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ แค่ได้รูป scatter ใส่หลัก scatter อันหนึ่งใน scatter เนี่ย มันเราได้ฟรีเพิ่มขึ้นมาแบบ auto เลยนะ แถมยังได้เงินเพิ่มอีกอะ มีแต่คุ้มครับผมเกมนี้ scatter นะถ้ามันเข้านะ ก็หวัง scatter ครับผม กูพูดคำว่า scatter ไปกี่ครั้งเนี่ย ไป มาครับ scatter จังหวะนี้ สวยครับผมมาแล้วฮะ เหลือ49 บาทครับ มาดูซิว่าไม้4 บาท scatter ติดวายมาเนี่ย มันจะโอเคไหม แล้วก็ใน scatter เนี่ยมันจะแตกต่างกับข้างนอกคือคูณมันจะไม่ลดลงนะครับผมมันจะติดมันจะคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อให้เราไม่ได้ก็ตามนะ ตอนนี้ผมอยากได้ scatter วายมากเลย ผมอยากได้ วายมาก มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยลูกพ่ออุ้ยสวยครับผม มาครับไอ้เหี้ยเห็นไหม combo มาดิรัวๆครับผม big win ครับดอกเมื่อกี้โคตรสวยครับผม324 บาทนะฮะ นี่นะฮะข้อดีของมันนี่ขนาด Y 4ตัวนะถ้า Y แม่งเพิ่มไปเรื่อยๆนะเหมือน8ตัวแบบคลิปที่แล้วนะบอกเลยว่าโคตรบึ้มๆครับ scatter รอบหนึ่งนี้ก็มีลุ้นครับผม ป่ะ ผมจะขยับไม้เป็นหลัก10เลยแล้วกันนะครับเป็น20นะ ผมว่าเกมนี้ combo แตกนอกมันก็ มีนะครับแต่ว่า น่าจะลุ้นยากกว่า ถ้าแตกนอกไปเล่น PUBG ดีกว่านะ แต่บางทีก็ต้องดูว่า มันก็สะสมปนเปกันไปนะระหว่าง scatter กับ combo แตกนอกนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้น scatter 2ตัว โอ้โหสวยครับ80 บาท ยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้นอยู่ มา โอ้โหเมื่อกี้เสียขอโทษจริงนะครับพอดีถ้ากล้องมัน delay เนี่ยก็ขอโทษนะ ไม่รู้ผมกดไปโดนอะไรเมื่อกี้มันเหมือนกับสายไมค์มันเชื่อมกับอันนี้ไม่สนิทนะฮะ มันก็เลยตัดเสียงกล้องไปนะครับ โอ้โห เอาฮะตอนนี้น่าจะเป็นเหมือนเดิมใช่ปะโอเคมาครับผมต่อเลยดีกว่า คือเกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะ scatter แม่งมันเป็นตัววายที่แพงที่สุดด้วย เนี่ยเห็นไหมมันสามารถเชื่อมได้นะ scatter เนี่ย ไม่ใช่วายธรรมดานะครับเป็นวายที่ มีราคาแพงเลยแล้วกัน มา20ครับ scatter 3ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าเข้ามา20นะสวยครับผม เอาดีมา20มาครับ scatter 3ตัวเอ้ย4ตัว สวยดิ คูณ2ไหมโอ้โห ตัวอักษรไม่เท่าไหร่นะ ถ้าวายได้สัญลักษณ์ด้วยนะโอ้โหบึ้มบั่มเต็มแผง สวยเพชรอะเพชรเนี่ยเยอะสัตว์นะเพื่อนๆมาดี big win ครับผม490 บาทครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไงเหลือ2ครั้งครับ โอ้โห บางทีก็น้อยไป แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะเพิ่มไม้แล้วกันนะ scatter เหมือนจะมาดีนะครับ ก็มันดีนะเกมนี้นะ เพลินๆนะ วายไอหมูทองนี่ไม่ค่อยมานะจะมาเป็น scatter มากกว่านะวันนี้นะครับ มาฮะอุ้ยสวย คือเพชรนี่แพงจริงนะบอกเลยว่าถ้าเพชรเต็มหน้าเต็มแผงนี่ผมก็ไม่อยากคิดว่าผมจะได้เท่าไหร่นะ น่าจะได้แบบ เยอะจัดๆตอนนี้ก็เหลือ500ครับผม ก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงครับผม ตอนแรกมี200อุ้ย scatter มาดีครับผมไม้40ด้วยเอาดิ น่าจะเป็นอุ้ยสวยครับผมเพชร แต่มันมาเร็วเกินไปฮะ มันน่าจะได้คูณก่อนนะเมื่อกี้ โอ้โหวายเรียงแนวนี้ไม่สวยเลยฮะสวยสวยเพชรเพชรมาคูณ3ไป300เหลือ เอ้า นี่ครับที่ผมรอคอยครับผม free spin เพิ่มอีก1ตัว จบกัน โอ้โหน้อยจัดจานอีกแล้ว820นะครับ 1,200เองเหรอวะ ให้ ไปหาไม้80 บาท โหวาย3ตัวเรียงขนาดนั้นไม่ติดได้ไง มาครับ อ้าว combo แตกนอกหรือเปล่า เฮ้ย โอเคนึกว่าจะ combo แตกนอกซะแล้วนะ เฮ้ย scatter ขอเหอะสวยครับมาให้เชี่ยมา ผมบ้านเล่นรอบสุดท้ายเลยแล้วกันนะ ได้เท่าไหร่ก็ช่างนะครับผมแต่ว่างบมี200นะฮะ ยังไงก็กำไรแน่นอนอยู่แล้วครับผม หอมปากหอมคอนะ ไม่ได้เวอร์ครับผม สวย รอบนี้เหมือนจะมาดีนะ อุ้ยเฮียโอ้โห 4,800นะผม ยัดลูกผมบอกแล้วเพื่อนๆเพชรโคตรแพงไอสัตว์ 7,000 เฉยครับผม super mega win มา 5,800 ครับ โอ้เป็น3ตัวเมื่อกี้ไม่ติด เสียดาย 6,100 ครับบวกของเดิมเป็น 7,000 นะครับ เอานะเป็นไงบ้างครับผมตอนนี้แตกมาที่ 7,300 นะ จบสวยอยู่นะครับผม คือได้ combo ไอ้ตรงเพชรดอกสุดท้ายนะบอกแล้วว่าเพชรเนี่ยของจริง คูณเยอะจัด ให้จ่ายเยอะจัดนะเอาล่ะครับผมวันนี้อาซันเนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ผมจะลงช่องไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเอาช่องไหนเล่นกิจกรรมนะฮะเอาละครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บ